ใครกำลังรออยู่รีบเลย Xpander Cross HEV ใหม่
กับ
และ Xpander HEV ใหม่ราคาพิเศษในงานสุดจึ้งเป็นครั้งแรกของ
รา นี่
Mitsubishi Motor กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งพร้อมประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ Mitsubishi eMotion สารการทำงานของ
มา ด้วย ผส
สาม เทคโนโลยีขุมพลัง
คือ
Full Hybrid ใหม่โหมดการขับขี่
เจ็ด
และระบบควบคุมความสมดุลขณะเข้าโค้งดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม
ดี
มีเส้นสายสีฟ้ารอบคัน
มี
ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ HEV
ภายในปังมาก
ขับสบายแน่ๆ และเกียร์เข้ามาในรูปแบบนี้สวยมาก ส่วนเบาะเขาทำมาแบบให้สะท้อนความร้อน นั่งสบายแน่นอน ด้านหลังก็กว้าง ใส่ของได้เยอะ เหมาะกับเป็นรถออกทริปมาก พับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้แบบนี้เลย
ลองไปนั่งแล้วเหลือพื้นที่อีกเยอะ
แล้วยังมีจอทัชสกรีน เก้า นิ้วช่ำๆ
มีมาตรวัดขนาด แปด นิ้ว
มองเห็นข้อมูลการขับได้ชัดเลย Xpander Cross HEV ใหม่ ราคาพิเศษในงานเก้าแสนสี่หมื่นหกพัน
เพียง
บาท Xpander HEV ใหม่เพียง
ส่วน พิเศษ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นเจ้าของวันนี้ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อม Extra Care หลายรายการ ไปลองสัมผัสตัวรถได้ตามสถานที่ดังนี้เลย
ไป
ภายในงานได้ของสัมมนาคุณด้วยนะ ไปเป็นครอบครัว Xpander กัน